มีไผในโลกนี่เฮ็ดได้
ขวามึงเอ้ยเนาะ
กูอยากบอกว่าก็มาดิคะ
ผู้ใดมันสิเป็นกัดแตกของเลย มีไผในโลกนี่เฮ็ดได้
นี่เดี๋ยวนะเวทีนี่ดิ
เขากัดแตกเจ้าของในสมอง
โอ้ย ออกมาหนาเวทีกูบอกว่าจะบอกคำล่ามกจกกระเปีด
คำหยังอยู่
บอสก็ยังบอกแล้วว่าบ่ให้เว้าคำล่ามกจกกระเปีดยังเช่นคำว่าหีว่าแตด
เอา
เพื่อนบ่มาคำบ่สุภาพ
เพราะไหนว่านั่นไดสัน
ให้เว้าแนวอื่น ป้าดสวัสดีค่ะพี่น้องเมืองคง
ฮะ
บ่แม่นบ่
มอแมนนะ
สวัสดีพี่น้องชาวจักราชจ้า
มอแมน
จักรลาดจักรลาด
เออเออเออติ
เจอแล้ว ใส่มียายเก๋อยู่ใส่ โอ้สวัสดีครับ
อ
คุณพ่อมาบ่
ี
โอ้ยบ่มาก็ดีแล้ว
โอ้คือเสียงสองเสียงหยังแต่ว่า
ขอเสียงคนหลอยผัวมาเที่ยวในอยเร็ว
นะ
บาด
แม่อันนี้ห้องดังก็มู
โอ้มาบ้านเอ็นนี่บ่มือนี่
ปะ
แมน
ไม่
คนโคราชคนโคราช
คนราชบ่
โคราช
ป้านหัวอีหาเนี่ยมันคือไก่สีแท้ หมุนให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ป้าดนี่บ่ เขาว่ากุหลาบสวยย่อมมีหนามกระเทยงามย่อมมีหนวด
เอา
เฮ้ยแต่หัวมันคือเครื่องหมอยเหรอ
เฮ้ยมึงก็หาเอาแนวสูงกว่านั้นแน่เนาะเป็นเปรียบเทียบใส่ตาแนวจังสัน
อันใส่หัวหยองมันมึงคิดว่ามึงเป็นบักหยองบ่นี่ฮะ
นี่เราเต้าหยองทิมนักตีหมอนทองสุบหูจักตี
โอ้ย
มาหาพี่น้องเจ้าจักราชนี่สูต้องสอยให้พี่
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย เอาไปต้องไงเอาไปต้องสูงกันเลยสอยสอยพี่รักฟังสอย
ไอ้มึงสอยก่อนเนี่ยพอกูวอร์มเสียงก่อน
เอาคือจังสีนะเอาสอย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 พี่น้องฟังอันใส่หัวหยองมันมึงคิดว่ามึงเป็นบักหยองบ่นี่ฮะ
นี่เราเต้าหยองทิมนักตีหมอนทองสุบหูจักตี
โอ้ย
มาหาพี่น้องเจ้าจักราชนี่สูต้องสอยให้พี่น้องฟัง
สอย
สูต้องสอยเป็นนี่พี่น้องฟังสอยเป็นบ่
ถามเพิ่นได้ละเพิ่นฟังสอยเป็นอยู่บ่
พี่น้องฟังสอยเป็นบ่ ป้ากลับต่อเฮา
เออ
เตยกับสิเตยอยู่ใจเย็นๆนะคุณแม่
เออยังไง
ช่วงตลกกับนางพาก่อนเต้นไหลเบาหวานมันสิขึ้น
เออ
ความดันมันจะขึ้นมากกับสิยากอปพรอดยากอสมออีก
มันจะตะเลยตลกขึ้นมาเลยเต้ยโลดเต้ยโลด
เออ
กันสิบ่ให้นักร้องพักผ่อนแน่สันบ่ กันสิบ่ให้แดนเซอร์พักเมื่อยแน่สันบ่
บัญญาเขาลองเพลงเตยเป็นนางเศร้าหาผาดยุไก่โกคุ้นผมว่า
เออ
เบิ้ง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  นั่นนั่นนั่น
เป็นหนังล่ะ
ผู้สาว
ใส่
ผู้สาวข้างหลังขอเสียงหน่อยเร็ว บุย
ผู้สาวอยู่ใส่หันไปกูเห็นแต่ตำรวจ
เอา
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 สอยสอย
สอยให้พี่ให้น้องฟัง
ให้สอย
อีนี่สอย
กัดกูสอยว่าตีกูสอยว่าคือหมูเลย
สอยยังไงมึงสิสอยบ่คือหมู
สอยได้ไหม
สอยพี่น้อง
โอ้ย เอาไปต้องไงเอาไปต้องสูงอะไรสอยสอยพี่น้องฟังสอย
ไอ้มึงสอยก่อนเนี่ยพอกูวอร์มเสียงก่อน
เอาคือจังสีนะเอาสอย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 พี่น้องฟังสอย เอาคือว่าตบบุกใครละมานี่เมื่อกองโอ้ย
แพ้แล้วทำไม
มันกับมวนนะเนี่ยนั่น เอาสอยไหมสอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้สาวซ้ำน้อยบ่เคยสีดยา
อ่ะ
มาเทมหมอ ทางเขาวางขาน่ะ โอ้ย โอ้ยคุณหมอ จังสี่กับว่าสอย
โอ้ย มึงก็จะเป็นหากินง่ายกับเรากระเดีย
เอา
กูสิสอยให้ฟัง
สอยจังไหน
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
นกแต่แต่บินขามถังปิด
เออ
ก็ไปบิน
หีบ่เป็นสองฟิตก็ให้ได้ค่อยแข็งได้อันนี้ก็ว่าสอย
โอ้ ย
ว้าย
อีแม่เรามากหลายคุณแม่เป็นซองฟิตบ่คุณแม่
อย่าเรียกว่าหนี
บอกแต่คำบอกสุภาพกูบอกว่าจะบอกคำนี้สอยต่อมึงสอยต่อ
ใช่ ให้เอิ้นมาสถานีจอดค่อยเด้อบรรลุนี่ คือจะไปจังไหนต่อหรอ
เฮ้ย ติดข้อเพื่อไหล
เอา ขันได้มากทางนี้เราก็สีซอยคือกันล่ะ
เออ
เอาสอยสอย
ซอยซอยอีเมียจักราชฟังซอย
ฟังสอย
ได้ผัวดีกับผ้าหีหอ
ว้าว
ได้ผัวบ่หมอกับเป็นคอของหีอันนี้ก็ว่า
วะ
โว้ย
ซอย
นี่บอกเขาว่าหำผ้าสวย
เออ
โอ้ยมันมีอยู่ตี
โอ้
ก็มาดิคะ
มึงอย่า
อันผู้ชายค่อยหน่อยอย่าเอามาทำพัน
เฮ้ย
อันเอามันไปเฮ็ดหมันเพราะว่ามันค่อยน้อย
ป้าคือสอยดีแต่กูเขาตกงานละหมอ
มา มาเจ้าคือมาเล่นตลกทางถอยเดี๋ยวนี้
ให้สอยขึ้นแน่สอยขึ้นแน่
เออมาจากไหน
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ฟังซอย
ฟังสอย
ซุ่มผู้ยิ่งของหน่อยเอามันไปทำหมัน
เออ
เออ
อย่าให้มันแพร่พันธุ์ในซุ่มผู้ยิ่งหีน้อย
เฮ้ย
นี่
ขอเสียงคนหนีหน่อยได้แล้ว
มักไหล